มาทางนี้
มึงมาใคร
มึงอย่ามาปั่นประสาทพวกกูดิ
มึงมาใครเนี่ย
มาคนเดียว
เนี่ยเนี่ยกู
มึงมาได้คนเดียว
มาหามึงไง
มาทำไมกูบอกกูมาหามิสเตอร์แฟรงค์มานั่งห้างกันมึงมาทำไม
เล็กไง
แฟรงค์ มึงมาหากูมึงมีธุระอะไรวะ ฮะ
เออ
เพราะว่ากูก็บอกแล้วกูมาหามิสเตอร์แฟรงค์ไม่ต้องมา มาไกลงี้ลืมรองเท้ามายังแปลกนะ
ไปมึงเข้าไป
มึงมาไกลมากมึงมารองเท้ามา
อย่าบอกนะมึงซ่อนรองเท้าแล้วก็มึงทำโดนเหมือนสมิงมาหาพวกกูเนี่ย ใช่ไหม มันคือเพื่อนแฝดเนี่ยคือเพื่อนใหญ่
แฟรงค์
อะไรนะ
ให้ขึ้นมาได้เปล่า
ไม่ได้ห้างมันนั่งได้สองคนเอง
ขึ้นได้ไหม
ไม่ได้ปากกูเหรอ
ไป
เฉือน กูเฉือนแม่ง
กูบอกแล้วกูบอกแล้วกูบอกแล้ว
กูเฉือนกูเฉือนแม่งเลยกู
เชื่อกูยังเชื่อกูยัง
กูเฉือนแม่งเลย
เชื่อกูยังมีแต่แฟรงค์ใช้มีดเฉือนแขนเลยนะพี่พี่นะแต่ว่าเฉือนไม่เข้านะแต่มันร้องนะพี่นะ
กูเฉือนแม่งเลย กูเฉือน